ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Hungry Shark World กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ อ่า
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
นะ อืม ไป อันนี้ part ที่สี่แล้วแล้วใช่ไหม เออใช่วันนี้ part ที่สี่แล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย ลดราคา โอเคไหนไปดูดิ ลดลดราคากี่บาท ตัวนี้สองพันไข่มุก ตัวแล้วตัวนี้อ่ะ สองร้อยเพชรเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราเก็บตังค์ซื้อตัวนี้กันนะครับ ไปก็ เล่นกัน เฮ้ยกูจะได้ตัวนั้นแล้ว เย้
ขี้โม้อะ
ไป เล่นเว้ย
โม้
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ก็ อี พี หน้า
ใครขี้โม้
ไม่ได้ สักหน่อยเว้ย ก็ อืม มาแล้ว
รีบถ่าย
ขอเพชรหน่อยได้ไหมอ่ะ มันต้องใช้เพชรซื้ออ่ะ
รีบถ่าย
มีเพชรไหมเนี่ย ฉันอยากได้เพชรจังเลย อุ้ย มีเพชรไหม ก็ อือหือ ฉันอยากได้เพชรจัง โอ้ยเจ็บ ฉันเจ็บจัง เยอะ เก็บไปเลย เออ เป็นไงบ้าง
โอ้ยเมื่อย
เพชรอยู่ไหน ปลาเพชรอ่ะ เพชรหนูอยากได้เพชรอ่ะ ไม่มีเพชรให้เก็บเลยเหรอ หืม อย่างน้อยเพชรสักหนึ่งอันก็ยังดี นะ เออ ดีฝ่าไม่ได้ เฮ้ย ดีฝ่าไม่ได้อะนะ อ่า โอ้ย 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 อย่ากัดฉันสิ เดี๋ยวฉันก็มาแก้แค้นเว้ย นี่ หืม งำ พอดีผมไม่ได้เว้นงาน เว้นนานแล้ว แล้วไง เออ งำ งำ หืม โกวัด จังหวะนี้ต้องได้เพชรแล้วแหละ เพชรกี่ก้อน ก็ได้อะ เอามาเหอะ อือหือ ไม่เอา หยุดโกวัดแล้ว โอ้อะไรอะ ยังไม่มันเลย เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยปลาเพชร ฮัลโหลเพชรคือไม่มาเลยอ่ะ นี่ มาเหอะ มาเหอะ มาเหอะคือผมขอร้องล่ะ กูขอกูขอระเบิดไป มา ขอหน่อยดิขอหน่อยปลาเพชรเนี่ยปลาเพชรอ่ะเออขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหมอ่ะขอหน่อย ขอหน่อย ปลาเพชรปลาเพชร ปลาเพชรขอร้องนี่เย่ได้เพชรแล้วได้เพชรแล้ว โอ้ย โอ้ยเย่ได้เพชรแล้วมาหนึ่งอันได้เพชรมาหนึ่งอันนะอุ้ยได้ได้เพชรมาอีกสอง จังหวะนี้รวยแบบทีนี้ รวยแบบบินเลยบินเลยเขาเนี้ยบินเลยแล้วก็เก็บ ตรงน้ำมาใครมาเล่นสระน้ำตัวกูแดกหมด มา ขออาหารหน่อยขอเพชรด้วยเพชรอยู่ไหนเฮ้ เพชรทั้งแมปมีแค่นี้หรอก็ มันไม่ควรที่จะมีแค่นี้นะเพชรทั้งแมปอะ เออเอามาเอามาดีร้อนร้อนร้อนเงินแวะร้อนเพชรแวะตอนเนี้ย เร็วๆมีโอ้โห โอ้โหอยากได้ตัวใหม่ที่มันลดราคาเร็วๆเร็วๆโอ้ยโดนโดนเผา ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยกินแม่งเลยกินแม่งเลยอือหือขอเพชรหน่อยได้ไหมว่าไอ้นี่แม่งก็มากัดอยู่ได้มานี่ เฮ้ย เออเรียบร้อยได้เพชรมาอีกสามได้เพชรมาสามแล้วได้เพชรมาสามโอ้ยแล้วทำไมมันมีระเบิดเยอะจังเนี้ยคนชอบทิ้งขยะในท้องทะเลไงเลยเยอะเออได้เพชรมาอีกอันหนึ่งแล้วตอนนี้รวมกันเป็นสี่แล้วโอ้โห โอ้โหตอนนี้ก็ กินเลยกินเลยอื้อหือโอ้โห อร่อยอร่อยอร่อยจังหวะนี้บอกเลยว่าอร่อยอร่อยวันนี้ผมต้องได้แล้วแบบมากปลาเพชรเนี่ยขอปลาเพชรหน่อยขอปลาเพชรหน่อยปลาเพชรปลาเพชรปลาเพชรตัวไหนอะปลาเพชรแล้วโอ้ยว่าทำไมระเบิดมันมีเยอะจังปลาปลากูจะตายวะเนี่ย เฮ้ย ก็ ปลาเพชรปลาเพชรตรงไหนปลาเพชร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 มานี่ดิปลาเพชรก็ ปลาเพชรอยู่ไหนลูกพ่อปลาเพชรลูกพ่ออยู่ไหนเอามานี่ ก็ เฮ้ยขอร้องอ่ะขอให้เจอพาปลาเพชรเถอะ โอ้ยปลาเพชรกูกูอยู่ไหนวันนี้อ่ะ เร็วๆปลาเพชรกู อยู่ไหน ก็ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยเฮ้ย เหมือนเห็นปลาเพชรนะ เหมือนเหมือนเห็นปลาเพชรนะเหมือนเห็นปลาเพชรนะอยู่ไหน ฮะอยู่ไหนปลาเพชรปลาเพชรมันอยู่แถวนี้เนี่ยเว้ย คือมันอยู่แถวนี้เนี่ยเว้ย เฮ้ยปลาเพชรอยู่ไหน โอ้ยแล้วกูจะขับรถไประเบิดทำไมวะเนี่ย ปลาเพชรเว้ยเจอตัวเฮดแล้วเจอตัวเฮดแล้ว เร็วเพชรอยู่ไหนอยากได้มาห้าอันก็พอ เร็วเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหน ฉันจะเอาเงินไปซื้อปลาฉลามตัวใหม่ เอ้ ตายจนได้ กูตาย เฮ้ย ไป โอ้ตายครับใช่ ตายมาดูกันซิว่า โฆษณา มิงเอ้ย ดูแม่งดูไม่ได้ด้วยเล่นเล่นเสียง โฆษณา Shopee เฮ้ยจบในที่สุดก็จบสักที นะ ตอนนี้ใครใช้ Shopee อยู่มั่งซึ่งผมยังไม่ได้ใช้เลย ใช่เพราะว่าผมยังไม่ได้โหลดมายังอยู่ ไม่ โอ้ย อ่ากลับมาที่เกมของเราแล้วกลับมาที่เกมของเราแล้ว อืมอย่างนั้นเลย เฮ้ย มีเพชรอยู่เท่านี้เองเหรอ โอ้ย โอ้ โอ้ จะดูเพชรดีไหม ไม่เอา โอ้จะอยากได้เพชรนะอยากได้เพชรทำไงดีอ่ะ ก็หาทำไงดีอ่ะ เอาไหม จัดไปไหม อืม ลองดู เผื่อได้ เผื่อได้ครับ ไม่ได้ โอ้ย อยากได้ว่ะ แต่ไม่มีเงินไง โอ้ย ผมอยากซื้อ แต่ว่าไม่มีเงินทำไงดี ฮะ ทำไงดี เฮ้ย โอ้ยอยากซื้อตัวเนี้ย เนี่ย เจ้าปลาฉลามตัวเนี้ย เฮ้ยเนี่ยโหโคตรเท่เลย ถึงแม้มันจะโหดน้อยฝ่าตัวที่เรามีแล้วก็เถอะนะ เฮ้ย ซื้อไม่ได้ ทำไมให้ราคาทำไมให้ราคาแพงจัง เฮ้ย ตอนนี้เรามีตัวอะไรมั่งแล้วเนี่ยโอ้โหตัวนี้โรโบซาร์โอ้โห โอ้โห ตัวนี้มันยังไม่มียังไม่ปลดล็อก ตัวนี้ปลดล็อกแล้วโอ้โห ดังเทิลผมได้แล้วนะ อืมก็ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับนะ วันนี้ไม่ได้ครับภารกิจเรายังไม่เสร็จสิ้นนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปละ